สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักการแสดงนาฏศิลป์ไทย โขน เด็กๆรู้จักกันไหมคะ โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ที่มีความสง่างาม อลังการและอ่อนช้อย การแสดงประเภทหนึ่งที่ใช้ท่ารำตามแบบละครใน แตกต่างเพียงท่ารำที่มีการเพิ่มตัวแสดง เปลี่ยนทำนองเพลงที่ใช้ในการดำเนินเรื่องไม่เหมือนกับละคร แสดงเป็นเรื่องราวโดยลำดับก่อนหลังเหมือนละครทุกประการ ซึ่งไม่เรียกการแสดงเหล่านี้ว่าละคร แต่เรียกว่าโขน มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา การแสดงโขนเป็นการเต้นออกท่าทางประกอบกับเสียงซอและเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ผู้แสดงจะสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าตนเองและถืออาวุธ โขนแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังต่อไปนี้ 1. โขนกลางแปลง 2. โขนนั่งลาว 3. โขนโรงใน 4. โขนหน้าจอ 5. โขนฉาก เรามาดูโขนกลางแปลงกันก่อนนะคะเด็กๆ
ทศกัณฐ์จอ
โขนกลางแปลง เป็นการแสดงโขน
มอสุรี เจ้า
แสดงกลางแจ้งบนพื้นดิน
ลงกา
หรือกลางสนามหญ้า
พา พระญาติวงศา
สันนิษฐานว่าเป็นการแสดงโขนประเภทแรก
มาถึงปลายด่าน
จัดแสดงตั้งแต่สมัยอยุธยา
เห็นพระเชษฐา
แต่ไม่ทราบต้นกำเนิดแน่ชัด
พญามารประทับ
ตัวอย่าง
บนราชรถทรง
โขนกลางแปลง เรื่อง
จึงตรัสชวน
กามเกียรติ์ ตอน
นางมนโท
ศึกสหัสเดชา
มาเฮสี มาที่ตรงนาราชรธาให้เจ้าพนักงานเชิญเครื่องบูชา มาวางไว้ตรงพัก พญายักษ์ก็จุดธูปเทียนขึ้นสักกาพญามาร ปีผาดก็บรรเลงเพลงสาธุการขึ้นทันที
โขนนั่งราว เป็นโขนโรงนอก เป็นโขนที่จัดแสดงบนโรง ไม่มีเตียงสำหรับตัวนายโรงนั่ง มีราวไม้กระบอกพาดตามส่วนยาวของโรง ตรงหน้าฉากออกมามีช่องให้ผู้แสดงเดินได้รอบราว ตัวโรงมีหลังคา เมื่อตัวโขนแสดงบทบาทของตนแล้วก็ไปประจำบนราวไม้กระบอก สมมุติเป็นเตียงที่นั่งประจำตำแหน่ง ลักษณะการนั่งจะนั่งตะแคงข้างมาหน้าเวที พับขาข้างหนึ่งไว้บนราว อีกข้างหนึ่งเหยียบบนพื้น ตัวอย่าง โขนนั่งราว เรื่อง รามเกียรติ์ ตอน ศึกทศกัณฐ์ โขนโรงใน ได้รับการปรับปรุงผสมผสานโขนกับการแสดงละครใน โดยนำเอาการขับร้องเพลงตามแบบละครในมาร้องแทรกในโขนด้วย และยังมีการแสดงแบบจับระบำรำฟ้อน เช่นเดียวกับละครใน จึงเรียกว่าโขนโรงใน โขนโรงในต้องมีโรงสำหรับการแสดง และมีฉากหลังเป็นม่านแบบในละครใน การแสดงมีบทพากย์เจรจาแบบโขน และมีการขับร้องแบบละครใน มีเตียงสำหรับตัวแสดงนั่งแบบละครใน ตัวอย่าง โขนโรงใน เรื่อง รามเกียรติ์ ชุด มณโฑโสภา โขนหน้าจอ โขนที่แสดงหน้าจอหนังใหญ่ ซึ่งใช้สำหรับแสดงหนังใหญ่หรือหนังตะลุง โดยผู้แสดงโขนออกมาแสดง สลับกับการเชิดตัวหนังที่ฉลุแกะสลักเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์อย่างสวยงามวิจิตรบรรจง เรียกว่า หนังติดตัวโขน ซึ่งในการเล่นหนังใหญ่ จะมีการเชิดหนังใหญ่อยู่หน้าจอผ้าขาวแบบจอหนังใหญ่ ยาว 7 วา 2 ศอก ริมขอบจอใช้ผ้าสีแดงและสีน้ำเงินเย็บติดกัน ใช้เสาจำนวนสี่ต้นสำหรับขึงจอ ปลายเสาแต่ละด้านประดับด้วยหางนกยูงหรือธงแดง มีศิลปะสำคัญในการแสดงคือ การพากย์และเจรจา ใช้เครื่องดนตรีปี่พาทย์ประกอบการแสดง ตัวอย่าง โขนหน้าจอ เรื่อง รามเกียรติ์ ชุด ศึกวิรุธจำบัง โขนฉาก โขนฉาก เป็นการแสดงโขนที่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรก ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โปรดให้มีการจัดฉากในการแสดงแบบละครดึกดำบรรพ์ ประกอบตามท้องเรื่อง แบ่งเป็นฉากเป็นองค์ เข้ากับเหตุการณ์และสถานที่ จึงเรียกว่า โขนฉาก ตัวอย่างโขนฉาก โขนศึกไมยราพ